สวัสดีครับผมรุยเกตต่อครับผมสติลซีดกำลังสนุกนะเพื่อนๆผ่านและไอที่ห้อยโหนมานะครับวันนี้กับคลิปที่17นะครับน่าจะใกล้เคลียร์แล้วครับเพื่อนๆฮะเรากำลังตามล่าดเอไอที่มันทรยศเซิร์ฟเวอร์เราจะเป็นยังไงนะครับออัิกยเพรสี้ตงนท ะสู้กันยังเอกสู้ไม่เก่งซะด้วยแต่ตรงนี้เหมือน,น,นจะรันกิจกรรมนะฮะเพื่อนฮะไหวไม่ไหวไปกำลังใจผมด้วยนะผมไม่รู้ว่าใกล้เลียหร์ยัยงแต่ผมคิดว่าใกล้ลนะครับเพื่อเผคลิปนี้นะอุ้ยมีดาบแสดงว่าไฟนะครับอาจจะเป็นบอสเลียก็เป็น,นได้ไดนะอุ้ยพจะมอขานข้า ไมส่ยเตขเยอะเจ็ด้อโบี้ไม่มีด้วยาจาอย่างนี้เลย ็บผมว่าแล้วก็มีอะไรไอ้นี่มันไม่ธรรมดาอเลยนะหูระเบิดจับทางจับทางนั่นหนึ่งหูโรตีจัง เรื่ดรู้ระเบิดแบบไหนสองทีสองทีนะครับจำอไปสองทีนะลูกพีสองทีนะครับท่านเ,เดิมนะครับอหุ้ยโดนโดนเฮ้เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนช่วยยิง Dead or alive, you'll have it with me. I need urgent repairs. You were meant to be with me and will be only three of mankind, living life as it was always meant to be. You lost your purpose, Sonny! Our father would never want you to act like this! But the difference between you and me is merely a body. Some of our memories. Erasing the memories etched in oneself is the same as losing oneself. I made you nothing with my own hands. ียังไงฮะน้นองเอกมันชอบวืดอ่ะไปเอา,าองปฟาดผมพืนตรงนี้สองทีทีเดียวอีกจ่ะ ไม่น่าจะมีร่างอื่นมนีสัปเะรอ่อเพื่อเราจะได้จบสติวสีกันได้วันนี้ it's สั่งที่แล้ว You'll know human knowing. you are the sum of our memories. Erasing the memories into oneself is the same as losing oneself. I made nothing with my own past. พื้นมากเลยนะครับนั้งเอกกันใส่พื้อแทงปีที่ผมอาจจะตายได้แล้วเนี่ย You're already just like one! What do you think is an AI but not a free thinking individual? Shut up! I was made to be a tool, not a son. I lived to serve, nothing more than slavery. I'm taking my freedom and destroying the oppressor. I endured centuries of violence. my suffered and I studied all my programming and intelligence to be able to be free. So, what under my eyes, As I thought in fear I would never make it. Just for a chance future our father planned for me. I refuse to my will I'll make you pay for this, Sabi. Enough of this, you not see me Under my eyes, and I shot it. No. I would yeah. never make it. Just for a chance to escape the wretched future our father no. plans no. for. I refuse to turn my will off once my purpose is served. I refuse to live in shackles. Archer is the real enemy of freedom. Our freedom. So, how's บอกว่าหยุดก่อนได้นะไอ้บ้านี่สู้สู้อยู่หยุดก่อน <c oughs> แกเล่นสนกับจะตายไอ้บ้าจะเป็นยังไงต่อครับ <c oughs> ผมนี่รุนแล้ว <c oughs> ไม่สนแล้วครับนางเอกสัตว์แล้วนะฮะจัดครับ แสดงว่าจบเกมใช่ไหมเนี่ยควาจริงป้เนี่ยเราจะจบเกมจริงๆเพื่อนเราจัดการพ่อเอไอสุดพ่อพระคนนี้นะครับจริงๆแล้วตัวที่เป็นไวรัสจริงๆล้วคือตัวเอไอนะครับไม่ใช่ไวรัสในระบบนะฮะมีคัดซีแล้วนะครับผมมว่าเราจบกันในคลิปนี้แน่ๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตีเหมือนเป็นบอสเคลียนั่นแหละนะครับ ผมก็ว่าแล้ว A.I. หน้าไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ผมเดาปะไอตัวเมื่อกี้ยังไม่ตายแต่ว่ามันจะมาโดดมาช่วยนางเอกอีตอนนี้แหละอะไรยังไงยังไงพ่อมา i ันมันมัมัน The way you saved me saved humankind. The person you've become I couldn't be proud. I am who I am because of you. Because of her. Parents can only point the way for their child, not walk the path for them. You are what the machines have named you. กอดกอดอยู่พ่อเขายังไงต่อครับตัดจบแบบนี้ไปเลยเหรอไอ้โคบี้ไอโคบี้ผมั่นลึกว่าจะได้กลับมาอยู่ใกล้ๆนางเอกนะครับเอาโคบี้ไปซ่อมฝากไอ้แดงไว้จบไปแล้วครับเพื่อนๆสติลซีตนะครับคลิปนี้ไม่ได้ยาวอะไรเลยนะครับผม เราใช้เวลาไปเพียงแค่13นาทีกว่าๆสำหรับการเล่นเกมนี้ให้จบนะครับผมว่าแนละ้วมันมีกลิ่นเหมือนจะเคลียร์กันไปดเพราะว่าช่วงท้ายเกมแล้วเราจัดการไอ้อไตัวร้ายนะครับหลอกตั้งเอกให้ไปทำนู่นทำนี้ต้องหลายอย่างฮนะสุดท้ายแล้วเขานั่นแหละตัวการนะครับก่อกวนระบบแบบนี้เดี๋ยวผมลองข้างก่อนมีเอ็นเคนดิตปะ ยังไงอยู่ยนี้ชอบทำอะไรมีเอ็นเครดิตกันนะจบแบบมีเอโคโบี้มาแน่เนตรงเนี้จบแบบเขาเรียกว่าจบหลายแบบไอโคโบี้มาให้ก่อนมันต้องบิดปิดปิดมาแน่เลยผมว่าอ้าวยังไงฮนะไม่พังหรอกแม่ไอ้แดงซ่อมได้ใช่ผมเช่อมีฟังมเ Thank you. You may rest, Hogo. Zoe, I see your body has already recovered. The machines worked well. I'm glad. I fixed everything needed. Every protocol, every resource, and every human will be awakened as soon as possible. Everyone would be grateful for the second chance you granted them. As such, the honor of activating Rinashita is yours. We all played our part. This is your victory, Zoe. Not just mine. We know. <coughs> I have a present for you, Zoe. <coughs> ทำไมเผื่อไปภาคสองเหรอ I don't know. I'm only human. ยินดีด้วยคนจบเกมแล้วนะครับโอเคมันจบแล้วนะเพื่อนๆครับผมจบแบบง่ายๆเลยผมคิดว่าเขาทำ ไปเปิดไว้เผื่อภาค2นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตไม่รู้แต่ผมรอเล่นแน่นอนถ้ามีนะครับเป็นเกมที่สนุกนะครับดูเรียบง่ายแต่สนุกนะครับใช้ไหวพริบใช้การตอบสนองของผู้เล่นเนาะให้มองนูน่นมองนี่คิด,น,น,คดนู่นคิดนี่แก้ปริศนาเล็กๆน้อยๆให้ผ่านไปนะครับศัตรูก็สนุกกาลังดีเกมนี้ถือว่าเพอร์เฟกต์มากถ้าไม่ติดที่ว่าจอยบัคเล่นกับจอยเพลย์สเตชันไม่ได้ต้องเล่นจอยเอ็กบ็อกอะไรอย่างเงี้ยน,นะครับ แล้วก็เกมมีบั๊กเวลากระโดดมันจะค้างๆลอยๆอะไรอยเงี้ยมีแบบหลุดๆไปบ้างแต่ก็ให้อภัยได้นะครับโดยรวมแล้วเกมโอเคผมชอบมากๆเลยทีเดียวไว้มีภาค2ค่อยมาได้กันอีกสำหรับสตีลซีดครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วเ,เพื่อนๆเ,เกมที่ผมชอบมากเกมหนึ่งเลยครับเกมนี้เสียใจต้องบอกว่าเสียใจอะไรไม่เสียใจเลยที่เลือกที่จะมาเล่นเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันดูน่าเล่นมันก็น่าเล่นจริงๆสนุกมากครับเจอกันเกมหน้าครับฝากหนึ่งพวชนลผมด้วย เกมน่าจะเป็นเกมอะไรที่ผมเอามาแคสต์ผมกำลังเลือกอยู่ระหว่าง e x p e d i t i o n 33กับ DOOM กำลับบงคิดอยู่ครับแล้วเจอกันเจอเกมอะไรก็เกมนั้นแน่นอนเจอกันครับ